หนูจะโยนกระเป๋าเงินทิ้งน้ำจริงๆด้วย
Oh no!
เฮ้ยพ่อแม่ก็ไม่อยู่บ้านนี่นาแล้วใครแอบเข้าบ้านเราเนี่ยไม่ได้แล้วแบบนี้อันตราย นี่ไง เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
แม่ตาครับวันนี้อย่าลืมซื้อหวย540นะครับ
ไปเอาเลขมาจากไหนอีกลูก
เมื่อกี้ผมเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะทำมือ540แบบเนี้ยเขาคงใบ้หวยนะครับแม่
ฮะทำมือ540แบบนี้เหรอลูกมันไม่ใช่ใบหวยแล้วข้าวฟ่างแสดงว่าเขาอยู่ในอันตรายนะลูกไหนวิ่งไปทางไหนแล้ว
วิ่งสวนมากับผู้ชายเมื่อกี้นี้เองอะครับ
คิดสิไปเป้ยทำไงดีทำไงดี อ๋อนึกออกแล้วเงินแสนที่หนูเก็บได้อะมันต้องเป็นของหนูสิลุงจะมาแย่งหนูได้ยังไง
เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันเก็บเงินแสนได้วะเฮ้ยอย่างนี้ก็โชคสองชั้นแล้วดิ
ลุงอย่าเข้ามานะไม่งั้นหนูจะโยนกระเป๋าเงินทิ้งน้ำจริงๆด้วย
เฮ้ยหนูอย่าถ้าแกเอาเงินทิ้งน้ำนะเจอดีแน่
ถ้างั้นหนูจะเก็บเอาไว้แค่100 เดียวเงินที่เหลือลุงไปเอาเองก็แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องเป็นอะไรหรือเปล่า
ปลอดภัยหรือเปล่าครับ
หนูปลอดภัยดีค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะลูกป้าแจ้งตำรวจมาให้แล้ว
เฮ้ยไหนเงินแสนไม่มีเลยอะเฮ้ยไอเด็กแสบไอ้
คุณน่ะขึ้นมาจากน้ำไปโรงพักกับผมเดี๋ยวนี้เลยคุณไม่รู้เหรอว่าบ่อเนี้ยเขาเลี้ยงปลาปิรันย่าไว้
เฮ้ยปิรันย่าเหรอ
Oh no!
หนูเก่งมากนะลูกที่ฉลาดรู้จักเอาตัวรอดแล้วก็รู้จักสัญลักษณ์ SOS ขอความช่วยเหลือแบบสากลด้วยอ่ะ
สัญญาณ SOS ขอความช่วยเหลือเนี่ยสำคัญมากนะครับทุกคนต้องเรียนรู้ไว้ทุกเพศทุกวัยเลยเอาไว้ขอความช่วยเหลือยามฉุกเฉินและไว้ช่วยคนที่กำลังเดือดร้อน
แล้วทุกคนล่ะคะรู้จักสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือแบบสากลไหม
กด1หนูรู้จักนานแล้วค่ะ
กด2ผมเพิ่งรู้ครับ